ในทุกๆประเทศจะต้องมีตำนานพื้นบ้านที่เล่าต่อสืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัย บ้างก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา บ้างก็เป็นเรื่องจริง และนี่คือตำนานพื้นบ้านสุดสยอง วิญญาณเจ้าสาว ซัสแคสครีมเมอร์ จะมีอะไรที่น่าเศร้าไปกว่าความตายในชุดวิวาห์เรื่องราวชวนหดหู่และขนหัวลุกของหญิงสาวที่ตายในชุดวิวาห์นี้ถูกเล่าต่อๆกันมาทั่วทุกมุมโลก หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวบนถนนซัสแคนในรัฐเพนซิลเวเนีย กับสะพานรางรถไฟที่ชื่อว่าซัสคัวฮานาที่มีตำนานท้องถิ่นสุดสยองว่าหากคุณขับรถข้ามสะพานนี้แล้วจอดรถบนสะพาน จากนั้นก็นำกุญแจออกมาวางไว้บนหลังคารถ และถ้าคุณคิดว่าตัวเองใจแข็งพอ ก็ให้มองผ่านกระจกมองหลังของรถ วิญญาณเจ้าสาวที่เรียกกันว่า Suscan Screamer จะปรากฏตัวออกมาให้คุณเห็น ตำนานเล่าว่าวิญญาณนี้เป็นหญิงสาวที่ถูกเจ้าบ่าวหลอกให้เข้าพิธีวิวาห์ด้วยความเสียใจ เธอจึงมาผูกคอตายที่สะพานแห่งนี้ ว่ากันว่าเสียงโหยหวนก่อนตายของเธอนั้น ดังก้องไปไกลหลายไมล์ หลุมศพของลิลลี่ อีเกร ตำนานสยองนี้เกิดขึ้นที่เมืองซอลเลก รัฐยูทาห์ ที่สุสานในเมืองมีหลุมศพของหญิงที่ชื่อลิลลี่ อีเกร ที่เสียชีวิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งหากเรามองแบบผิวเผิน หลุมศพของเธอก็เป็นเพียงหลุมศพธรรมดา แต่ถ้าหากสังเกตดีๆ ก็จะพบกับอะไรบางอย่างที่ชวนขนหัวลุก นั่นก็คือคำจารึกบนป้ายหลุมศพที่เขียนว่าเหยื่อของสัตว์ร้าย หกหกหก ซึ่งถ้าหากคุณลองนำเลข หกหกหก ไปค้นหาข้อมูลดู ก็จะรู้เลยว่ามันคือสัญลักษณ์ของซาตาน และเหตุใดสัญลักษณ์นี้ถึงมาปรากฏในเมืองที่เคร่งศาสนาที่สุดในประเทศแบบนี้ เป็นไปได้ไหมที่เธอตกเป็นเครื่องสังเวยให้กับลัทธิบูชาซาตาน หรือไม่ก็เป็นสาวกลัทธิที่ว่านี้ซะเอง จนถูกลงโทษแบบเดียวกับการสังหารแม่มด คำถามและข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับลิลลี่ถูกเล่าต่อๆกันมาหลายทศวรรษ จนกลายเป็นตำนานลึกลับของเมืองนี้ไปในที่สุด ซึ่งแท้จริงแล้วมีผู้ให้ข้อมูลที่ดูน่าจะเป็นความจริงที่สุดเอาไว้ว่าคำจารึกนั้นถูกสลักไว้โดยสามีของลิลลี่เพื่อประชดประชันเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องการตายของภรรยาเขาได้ ผีแห่งทะเลสาบสโต สวนโกลเด้นเกตในซานฟรานซิสโก แคลิฟอร์เนีย ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความเฮี้ยนและสิ่งลี้ลับ หลายคนพบว่าตัวเองวิ่งกระแทกบางสิ่งจนล้ม ทั้งๆที่ข้างหน้าเป็นแค่ทางโล่งๆ บางทีก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังเดินตาม ทั้งๆที่ถนนว่างเปล่า สวนแห่งนี้จึงถูกเรียกกันว่าสวนแห่งวิญญาณ แต่เรื่องลี้ลับที่ดูเหมือนว่าจะน่ากลัวและโด่งดังที่สุดของที่นี่เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคม ปี พันเก้าร้อยแปด เมื่อมีข่าวว่าชายคนหนึ่งชื่ออาเธอร์ พีเจียน เขาถูกตำรวจจับในขณะที่เขากำลังขับรถด้วยความเร็วเกินกำหนด ที่น่าพิศวงคือนายอาเธอร์ได้ให้ปากคำกับตำรวจด้วยสีหน้าท่าทางที่หวาดกลัวว่าเขากำลังพยายามหนีจากวิญญาณหญิงสาวคนหนึ่งที่ตามเขามาตั้งแต่ทะเลสาบสโต โดยบอกว่าเธอเป็นหญิงสาวผมยาวรุงรังจนมองไม่เห็นใบหน้า เธอผุดขึ้นมาจากแม่น้ำแล้วเริ่มต้นเดินตามเขาอย่างน่าขนลุกด้วยเท้าเปล่า เขารู้สึกกลัวจึงวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต แต่พอหันกลับไปก็พบว่าเธอยังคงเดินตามเขามาติดๆ ตำรวจจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบริเวณที่นายอาเธอร์กล่าวถึง ซึ่งก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนพบหญิงสาวคนนี้บ่อยขึ้น บ่อยขึ้น จนกลายเป็นเรื่องเล่าขานและท้าทายของเหล่าวัยรุ่นที่ชอบลองของมาจนถึงปัจจุบัน ประตูนรกแห่งบ๊อบบี้แม็กกี้ บ๊อบบี้แม็กกี้มิวสิกเวิลด์คือไนท์คลับบาร์แห่งหนึ่งในไวเดอร์ รัฐเคนตักกี้ ซึ่งมีนักร้องเพลงคันทรีชื่อบ๊อบบี้แม็กกี้เป็นเจ้าของ แต่ที่ทำให้บาร์แห่งนี้โด่งดังไม่ใช่เบียร์รสดีหรือดนตรีที่ไพเราะ แต่กลับเป็นเรื่องเล่าพื้นเมืองที่ชวนขนหัวลุก เรื่องเล่าของไนท์คลับที่มีห้องพิเศษที่สามารถเชื่อมต่อกับนรกและนำเหล่าปีศาจจากอเวจีขึ้นมาบนโลกได้ แต่ก็ไม่มีข่าวว่าเหล่าปีศาจนั้นหลุดออกมาอาละวาดเหมือนในหนังสยองขวัญ ไม่แน่พวกมันอาจจะต้องการแค่เบียร์เย็นๆ หรือไม่ก็ดนตรีคันทรีในวันพักผ่อนของมันเท่านั้น บางคนก็เล่าว่าบาร์แห่งนี้เป็นที่สิงสู่ของวิญญาณตายทั้งกลมของนางเพิร์ล ไบรอัน โดยตำรวจพบหัวของเธอที่บาร์แห่งนี้ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งฆาตกรคือนายสกอต แจ็กสัน ผู้เป็นสามีและเพื่อนของเขา อลอนโซ วอลลิง ต่อมาทั้งคู่ก็ถูกประหารด้วยการแขวนคอ และมีเรื่องเล่าถึงวิญญาณของหญิงสาวที่ชื่อโจฮันนา เธอชอบพอกับนักดนตรีคนหนึ่งในบาร์แห่งนี้ แต่ภายหลังชายคนนั้นกลับถูกพบเป็นศพแขวนคอตายในห้องแต่งตัว โจฮันนามั่นใจว่าคนรักของเธอไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่ถูกพ่อของเธอฆาตกรรมด้วยความเสียใจ เธอจึงกินยาฆ่าตัวตายตามคนรักของเธอไป ซึ่งต่อมาในบ๊อบบี้แม็กกี้ก็ได้นำเรื่องราวของทั้งคู่มาแต่งเป็นเพลง โดยบอกว่าโจฮันนากับแฟนหนุ่มของเธอยังคงสิงสถิตอยู่ที่บาร์แห่งนี้ เส้นทางแห่งวิญญาณบนถนนแพทเทอร์สัน ในฮูสตัน รัฐเท็กซัส ช่วงที่เกิดสงครามกลางเมือง ได้มีตำนานเล่าขานต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของถนนที่ตั้งอยู่ใกล้ทางหลวง หมายเลขหก ชื่อถนนแพทเทอร์สัน สถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องความเฮี้ยนของวิญญาณทหารที่ตายในสงครามกลางเมือง ว่ากันว่าในทุกๆคืนเหล่าวิญญาณที่ตายในสงครามนั้นจะเดินทางผ่านเส้นทางนี้เพื่อกลับไปหาคนที่พวกเขารัก และถ้าคุณชอบลองของก็ให้ขับรถไปที่ถนนแพทเทอร์สันในกลางดึก แล้วจอดรถไว้ข้างทาง ดับไฟในรถให้หมด จากนั้นคุณก็จะได้ยินเสียงเคาะรถ ไม่ก็เห็นหมอก ลักษณะคล้ายรูปร่างมนุษย์ ปกคลุมไปทั่วบริเวณ และถ้าหากคุณส่งเสียงหรือออกไปนอกรถ คุณก็จะหายไปตลอดกาล ต่อมาการลองของนี้ถูกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจห้าม เพราะการปิดไฟและจอดรถบนถนนมืดๆอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ มนุษย์แพะแห่งแมริแลนด์ ตำนานพื้นบ้านเกี่ยวกับปีศาจตนนี้ก็คล้ายๆกับตำนานบูกี้แมนที่ผู้ใหญ่สร้างขึ้นมาเพื่อขู่เด็กๆที่ไม่เชื่อฟัง หนึ่งในนั้นคือตำนานมนุษย์แพะของเบลวิล รัฐแมริแลนด์ ที่มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่กลายร่างเป็นมนุษย์ครึ่งแพะและออกอาละวาดฆ่าผู้คนที่เดินทางผ่านเส้นทางบริเวณป่าเฟลตเชอร์ทาวน์ บางก็บอกว่าปีศาจตนนี้คือวิญญาณของเหล่าสัตว์ที่ถูกทดลองในศูนย์วิจัยเกษตรที่กลายร่างมาเป็นปีศาจออกล่าผู้คนด้วยขวานด้ามใหญ่ บางก็บอกว่าปีศาจตนนี้เป็นมนุษย์ที่ถูกปีศาจจากนรกเข้าสิงและออกล่ามนุษย์ไปสังเวยนายของมันในทุกคืน อสูรกลายพันธุ์ สเนลลี่แกสเตอร์ เรื่องราวของเจ้าอสูรกลายพันธุ์ตัวนี้ถูกเล่าขานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ โดยชาวบ้านชาวเยอรมันที่อาศัยอยู่ในเฟรดริกคันทรี รัฐแมริแลนด์ อ้างว่าพวกเขาได้พบกับสัตว์ประหลาดที่ดูคล้ายนกขนาดใหญ่ มีลำตัวเหมือนสัตว์เลื้อยคลาน จะงอยปากของมันที่ดูเหมือนปลายมีดนั้นเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม และลิ้นของมันก็มีลักษณะคล้ายหนวดปลาหมึก มันปรากฏตัวขึ้นแล้วใช้ลิ้นตวัดจับผู้คนไปกินเป็นอาหาร ตำนานนี้อาจจะฟังดูคล้ายพล็อตของการ์ตูนหรือหนังสยองขวัญเกรดบี แต่ก็มีหลายคนในหลายพื้นที่บอกว่าเขาก็เคยพบกับเจ้าอสูรตัวนี้มาแล้วเช่นกัน กรีนแมน ชายไร้หน้าแห่งเพนซิลเวเนีย นี่คือหนึ่งในตำนานที่เล่าขานจากเรื่องจริง เรื่องราวของชายลึกลับในกอปเพล รัฐเพนซิลเวเนีย ที่เดินเตร็ดเตร่ยามค่ำคืนที่น่าชวนขนหัวลุกก็คือใบหน้าของเขาที่ดูเหมือนคนไร้ใบหน้า ต่อมามีผู้เรียกชายคนนี้ว่าชาลี ไร้หน้า หรือกรีนแมน เรื่องราวของชายไร้หน้านี้เป็นเรื่องจริงของนายเรมอนต์ โรบินสัน ที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ในขณะที่เขาอายุ สิบแปด ปี ก็เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเรมอนต์พยายามปีนขึ้นไปดูรังนกบนสะพานโมราโด แต่กลับพลัดตกลงมาและติดอยู่กับสายไฟ โชคร้ายที่ใบหน้าของเขาถูกไฟช็อตจนไม่เหลือเค้าโครงเดิม อีกทั้งแพทย์ในยุคนั้นก็ยังไม่มีวิธีการรักษาที่ทันสมัย ใบหน้าของเขาจึงถูกปะด้วยชิ้นเนื้อจากส่วนอื่นๆในร่างกาย จนดูคล้ายคนที่ไร้ใบหน้า ด้วยใบหน้าที่น่ากลัวนั้นทำให้เรมอนต์ถูกขังเอาไว้ในบ้านของเขาถึง เจ็ดสิบสี่ ปี ว่ากันว่ามีบางคืนที่เรมอนต์นึกเบื่อและจะออกมาเดินเล่นในกลางดึก สร้างความตกใจให้กับเหล่าผู้คนที่พบเห็น และกลายเป็นตำนานเล่าขานของชายไร้หน้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในคืนหนึ่งมีคนถ่ายภาพเขาไว้ได้ ซึ่งในภาพปรากฏชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีเขียว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขวัญผวาคือใบหน้าของเขา ทุกวันนี้ยังมีกลุ่มวัยรุ่นบางคนออกตระเวนขับรถไปรอบๆเมือง เพื่อดักถ่ายรูปเรมอนต์มาลงในโลกโซเชียล ซึ่งก็ยังไม่มีใครได้พบเห็นเขาเลยสักคน มนุษย์เพลิงแห่งป่าแคลิฟอร์เนีย ตำนานพื้นบ้านชื่อดังของแคลิฟอร์เนียนี้เริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านโอไฮในแคมป์คอมฟอร์ตคันทรีพาร์ค เมื่อชาวบ้านได้อ้างว่าพวกเขาได้พบกับวิญญาณที่ดูคล้ายชายที่ถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟทั่วทั้งร่างกาย โดยวิญญาณตนนี้มักจะดักทำร้ายผู้คนที่ขับรถไปมาบริเวณป่า ไม่ก็เหล่าพวกนักโบกรถ โดยผู้คนที่พบเห็นวิญญาณตนนี้ต่างเรียกมันว่าชาแมน นั่นก็เพราะลักษณะที่เหมือนคนถูกเผาไหม้จนเกรียม ต้นกำเนิดของตำนานนี้ถูกสันนิษฐานว่าเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟป่าอย่างรุนแรงในบริเวณสวนตั้งแคมป์ แต่กลับมีผู้รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์หนึ่งคน เด็กชายผู้รอดตายได้เล่าให้ทีมกู้ภัยฟังว่าเขาเห็นชายคนหนึ่งที่ทั่วร่างไหม้เกรียม พยายามจะดึงผิวหนังของพ่อและพี่ชายของเขา และนั่นคือที่มาของตำนานชาแมน ปีศาจที่จะถลกหนังของคุณมาสวมแทนผิวหนังที่ไหม้เกรียมของมัน เรื่องราวตำนานพื้นบ้านสุดสยองยังไม่จบเพียงเท่านี้ ดังนั้นอย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืดในตอนต่อไปกันด้วยนะคะ